เอาเอา
ก้อนใหญ่
เอาก้อนใหญ่เลยเหรอ เอาก้อนใหญ่โยนเลยเหรอ โอ้ย น้ำกระเด็นแล้ว นี่แม่โยนให้ดูให้ดูนะ ปุ้มโอ้โยนก้อนหินแข่งกันเลย โยนก้อนหินแข่งกันสิ เอาก้อนใหญ่ๆเลย หนึ่ง สอง จ้ำเอาโยนแข่งกัน โยนแข่งกัน ก้อนนี้ยัง อุ้ย ของใครไปไกลกว่ากัน ของวินเนอร์หรือของแม่ ของใครไปไกลกว่ากัน
ใกล้ๆก่อนกัน
ของวินเนอร์เหรอ
ของหนู
ฮุบ โอ้โหน้ำกระเด็น
แม่ คุณแม่ไม่นะ อ้าวแม่ไม่นะ
มามาเข้ามา